สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาย้อนรอยดัตราชากันหรือว่าตัวละครตัวแรกที่เป็นตัว ยู อาร์ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาช่วงมกราหรือว่า New Year Festival นั่นเอง ตัวดัตราชาตัวนี้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าสามารถลงได้ใน All Content ในช่วงที่มาแรกๆเลย ไม่ว่าจะเป็น พี วี อี พี วี พี นะฮะ ปัจจุบันอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่มี แล้วก็ในส่วนของการ combo นั้นก็ถือว่าได้ทั้ง 7 บาป แล้วก็ตัวของเทพอสูรนะฮะ ซึ่งหลักการ combo ง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นการให้ตัวละครตัวอื่นที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยตีศัตรูไปก่อน แล้วก็จะทำการแปะเมล็ดอวสานใช่ไหมทีเนี้ยพอมันครบสาม stack ปุ๊บ ดัตก็สามารถเปิดโลกาได้หากดูดมาได้เรื่อยๆ จนมีเมล็ดแห่งความมืดจนครบนะฮะแต่ทีนี้พอมันผ่านมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยความนิยมใน พี วี พี ของดัตราชาก็ลดหลั่นลงไปตามกาลเวลาเนื่องจากมันเป็นเกมกาชาเนาะตัวใหม่ก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่าแน่นอนเพื่อที่จะทำให้มันสามารถขายกาชาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของดัตราชานั้นใน พี วี อี ก็ยังได้ใช้อยู่ เนื่องจากว่าการที่สามารถล้าง debuff ได้ทุก turn ต่อให้ตนเองโดนสาบหินอยู่ ต่อให้ตนเองโดน stun อยู่ หรือโดนแช่แข็งอยู่ก็ตาม จะสามารถล้าง debuff ได้ทั้งทีมเลยโดยที่เรียกได้ว่ายังไงอะไม่ระบุเผ่าอะสามารถล้างได้ทั้งทีมเลยตลอดเวลาที่เข้า turn ตัวเองอะนะฮะแล้วก็ยังมีความเก่งในด้าน พี วี อี อยู่ ในปัจจุบันก็สามารถจบได้ถึงบอสกระลอก แล้วก็ยังเป็นตัวที่เล่นกับบอสกระลอกได้ดีค่อนข้างดีกว่าตัว damage อื่นๆ ถึงแม้มิลิมนะฮะมิลิมเอยแลนสล็อตเอยหรือว่าตัวของเอทารอสซ่าเฟสเอยก็สามารถจบได้ แต่เรายังคงให้ความเห็นเหมือนเดิมว่าการล้าง debuff เมื่อเข้า turn ตนเองได้ทุกครั้งเนี่ยของดัตราชาตัวเนี้ยมันยังหาตัวไหนมาแทนไม่ได้ว่าง่ายๆ มิลิมแรงกว่าก็จริง แต่มันไม่สามารถล้าง debuff ได้ในกรณีที่กระลอกชั้นสามมันมันใช้ท่าไม้ตายสาบหินแล้วต่อโดยท่าตีเดี่ยวล้วนๆทีเนี้ยสามตัวที่เหลือที่ไม่โดนตีอ่ะมันก็จะติดสาบหินไปแล้วก็เสีย turn ไปฟรีๆนั่นเอง แต่หากกรณีของดัตราชามันสามารถล้างให้ทีมได้ แต่วันนี้เราจะมา พี วี พี กันนะฮะ โดยการใช้ทีมดัตราชา ซึ่งตัวละครทั้งหลายแหล่นะฮะสามตัวละครยกเว้นดัตราชาเนี่ยเราจะอัปเกรดให้เป็นตัวละครปัจจุบันยกเว้นดัตราชาเท่านั้น เพราะว่ายังไงซะเราไม่ต้องย้อนไป gen แรกสำหรับวันแรกที่ดัตราชามันมาหรอก เราจะพยายามทำให้ตัวมันเป็นปัจจุบันที่สุด โดยมีดัตราชามา combo นะฮะ แล้วเราจะดูกันว่าตัวของดัตราชาเนี่ยมันจะไปได้ถึงไหนเนาะ เราจะเล่นขั้นสูงหรือเราจะเล่นสามัญดีอ่าขั้นสูงมันจะเกินไปหน่อยงั้นเอาสามัญแล้วกันนะฮะ เราจะลงสามัญห้ารอบ แล้วก็ทีมเนี่ยเป็น gen ปัจจุบันเลยนะ เป็นเดมิเอิร์ธเป็นเอทารอซ่าฮาโลวีนแล้วก็ support ด้วยตัวของแชนเดอร์ ซึ่ง จริงๆ แล้วถ้ามีซีเกิดก็ใช้ได้นะ เพราะว่าซีเกิดจะเพิ่ม status พื้นฐาน แต่เชนเดอร์นั้นจะเพิ่ม damage ให้กับทีมเนี่ยหนักหน่วงพอสมควรเลยด้านความสามารถด้านการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน status พื้นฐานเนี่ยก็จะมีลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาทดแทนนั่นเอง
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
มาในรอบแรกดูซิเราเจอทีมไหน เราเจอแลนสล็อตฟูพูดนะฮะ เราจะเปิดด้วยเอทาลอซ่า แล้วก็ตามด้วยเดมิเอิร์ธ แล้วก็จบด้วยดัตราชาเหมือนเดิม เราจะดูซิว่ามันจะชนะทั้งห้ารอบไหม ถ้าแพ้ก็คือแพ้เลยนะ แพ้ก็คือแปลว่าเราสู้แบบไม่ไหวจริงๆ หมด meta นั้นไปแล้วอ่ะ อ่ะ ก็ยังได้อยู่ ยังปิดแลนสล็อตได้อยู่อ๋อ อีกฝั่งเขาใช้ก๊อกซีเนีย จริงๆ ถ้าเขาสลับเอาก๊อกซีเนียลงสนาม แล้วก็เอาคิง แอล อาร์ ไป support เนี่ย เราคิดว่า ตัวของคิงเนี่ย โดนซาพีแล้วหนึ่ง ตัวของคิงเนี่ย มันจะเนี่ยเห็นไหม มันล้าง debuff ตัวของคิงจะ full ประสิทธิภาพมากกว่านี้นะ เราจะเปิดดาร์กเน็ตไปก่อนนะฮะ เปิดดาร์กเน็ตหลังจากล้าง buff เอทารอซ่าไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยเดมิเอิร์ธ แล้วก็ดัตราชา คิดว่าน่าจะแตกแหละ โอเคก๊อกตาย แล้วก็จบด้วยคิง รอบสองละ เจอทีมไหน มนุษย์แลนสล็อตว่ะ เจอทีมเขาจะ support ด้วยไอ้นี่ปะ ถ้าเขา support ด้วย เอสคานอสีเขียว ยู อาร์ เนี่ย มันจะเป็นทีม meta tier หนึ่งเลยนะ สำหรับแลนสล็อตมนุษย์ตัวเนี้ย เราจะเปิดด้วยเอสตามด้วยเดมิเอิร์ธ แล้วปิดด้วยดัตราชาเหมือนเดิม สำหรับทีมมนุษย์ tier one นะฮะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเขาให้กันนะ ก็จะเป็นแลนสล็อต นาเซียน แล้วก็อาเธอร์ support ด้วยตัวของ ป๋าเขียว ยู อาร์ ถ้าถามเราว่ามันทำไมถึงใช้ป๋าเขียวล่ะ เพราะว่าเอามาเร่ง ซี ซี ไงฮะ เอามาเร่ง ซี ซี ทำให้ตัวของทีมมนุษย์เนี่ยมัน ซี ซี สูงขึ้น แต่ถ้าใครมีความแบบว่า ซี ซี สูงอยู่แล้วเนี่ย อาจจะเอาป๋าเขียว ยู อาร์ ออกไป แล้วก็ใส่เป็นพวกเจนนาแดง หรือไม่ก็ซีเกิดแทน ทำให้ทีมมันมี damage มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าทีมมนุษย์เนี่ย อย่างที่รู้กันนาเซียนกับแลนสล็อตเนี่ย มันถึกมากจริงๆ ถึกแบบถึกมากๆอ่ะ ขาดตรงส่วนของ damage ไปเท่านั้นแหละ อ่ะ ปิดได้แล้ว ช่างหัวอาเธอร์มัน เรา เราต้องเก็บแลนสล็อตก่อน เห็นว่าตีแค่ห้าแสนเอง ตีแค่ห้าแสนเองอะ เหลืออาเธอร์กับ เปอร์ซิวัลเขียว อ่าแล้วพูดกันเรื่องลีกมั่งลีกอะที่เขาบอกกันว่าจะเป็นสองตัวคู่ใช่ไหม มีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือมาเป็นแบบว่าออสโลกับฮอกสองตัวนั้นนะนะ มันคงไม่มาแบบว่า สองตัวละครสอง ยู อาร์ ในตู้เดียวหรอก อันนั้นมันจะเกลือไป นึกถึงคนที่มันแบบว่าเก้าร้อยได้หนึ่งตัวร้องไห้เลยนะ เลิกได้เลยนะ ต้องหาอีกตัวหนึ่งอะ รอบนี้ก็ยังเจอมนุษย์อยู่ดี ยังเจอมนุษย์อยู่ ช่วงเวลาท้ายตู้แล้วก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ช่วงกลางกลางกลางของ patch แลนสล็อตเป็นต้นมาเนี่ย เราเจอแลนสล็อตกัน มากขึ้น จากที่ตอนแรกเหมือนว่ายังไม่รู้จะใช้ตัวอะไรมา support ให้แลนสล็อตหรือยังไม่รู้จะใช้แลนสล็อตในแบบไหนดี แต่พอมันเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย แลนสล็อตเป็นตัวหนึ่งที่โหดแล้วก็เล่นง่ายมากๆ แถมแจก stat ดุมากดูดิ ตอนเนี้ยตีไม่ตายแล้วนะเห็นปะ ตอนนี้เราแบบ ใช้ skill แรกไม่ตายแล้วนะ จากที่ตอนแรกมันมาเป็นแบบว่า one turn kill นะ เนี่ย skill ตีหมู่อ่ะ Impulse ของดัตราชา จนตอนนี้มันไม่ มันไม่ ไม่ one turn kill แล้วอ่ะ ต้องลุ้นเรื่องอาวุธศักดิ์สิทธิ์ คิดว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย มันจะทำให้ดัตราชากลับมาพังอาจได้สักเก่งขึ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ไหม สัก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ปะ แต่ก็ปิดได้อยู่นะฮะ เพราะว่าอีกฝั่งก็คือตีเราไม่เข้า วันที่ ยี่สิบห้า บอกอีกทีนะฮะว่าถ้า ยี่สิบห้า มีไลฟ์ New Year Fest เราไม่ได้มานะฮะ เนื่องจากที่ทำงานเรามี ฉลองปีใหม่กัน เสร็จประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะ ซึ่งมันก็มาไม่ทันไลฟ์อยู่ดี ไลฟ์เริ่มหกโมงใช่ไหม ไอชิต skill มันขั้นสามมาแล้วเพื่อนตายหมดอ่ะ ก็นั่นแหละทำให้เรากลับมาไม่ทันนั่นเอง รอบที่สี่เราก็ยังเจอเป็นแลนสล็อตกับนาเซียนอยู่ นาเซียนเนี่ยมีคนถามว่าควรกดไหมครับ ถามเราบ่อยมาก ควรกดไหมครับ นาเซียนเนี่ย เราก็จะบอกแค่ว่า ถ้ามีงบก็กดเถอะ เพราะว่านาเซียนเนี่ย เป็น จะว่าไงอ่ะ เป็น best support ของทีมมนุษย์ไปแล้วตอนนี้สำหรับเรานะ ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ หลังจากได้ใช้งานทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ ควรจะมีมากๆ ถ้านาเซียน ถ้าแลนสล็อตเป็น เป็นตัวหลังคาบ้านของทีมมนุษย์ นาเซียนก็เป็นเสาบ้านอ่ะ เป็นเสา เหมือนจะเป็นเสาหลักให้กับมนุษย์กับตัวของสี่การวิบัติอ่ะ เป็นตัวปูพื้นฐานที่จะรองรับตัวสี่การวิบัติในอนาคตอ่ะ เหมือนกับที่หลุดมาว่าจะมีพวก Chaos ของอาเธอร์ใช่ไหม โดยจะมีเป็นพวกอาเธอร์ที่จะแชร์พลังอ่ะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ ตอนนี้เราเปิด buff Chaos เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดัตจะตีแรงขึ้นมากๆ มากขนาดไหน ห้าแสนไปเท่าไหร่ เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ damage ที่อีกฝั่งได้รับอะให้ตายดิ แต่ถ้าใครไม่มีงบนะฮะสำหรับสำหรับนาเซียนเนี่ย โอ้ลิ้นพันแล้ว ก็รอข้ามไปช่วงปีใหม่นะฮะ ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้ เก็บเพชรไว้ดีกว่า หรือกดแค่ตู้ กดแค่ช่วง เขาเรียกว่าตู้ เก้าร้อย ก็พอ เพราะ เพราะว่าหลังจากนี้อนาคตเราคิดว่ามันจะเป็นแบบ เก้าร้อย แล้วกลาง เก้าร้อย ก็จะเป็น หกร้อย ทุกเดือนจะเป็น เก้าร้อย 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 ตลอดว่าง่ายๆ รอบสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับดัตราชาครบรอบ หนึ่ง ปี โอ้เชิตเจอคุณบีฟ <laughs> เอ้ย เห็นชื่อแล้วแบบ โอ้เชิตมา เราจะได้รู้กันแล้วว่าเราจะยังไงชะตาชีวิตเรา ไม่น่ารอดอะ แตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเกิดด้วย อ่า เป็นไง แพ้ปิดท้ายไป นานๆจะเจอมิริมนะฮะ แล้วก็ไม่ไหวจริงๆ ไปเถอะ <laughs> เจอคุณบีฟก่อนจบคลิปซะงั้น ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการนำดัตราชาครบรอบ หนึ่ง ปีนะฮะหนึ่งปีจะว่า หนึ่ง ปีก็ไม่เชิง สามร้อยหกสิบ วัน สามร้อยห้าสิบเก้า วันประมาณนี้เอามาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ พี วี พี นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น หนึ่ง ปีที่ยังพอจะใช้งานได้อยู่ไม่เหมือนตัวอื่นที่ว่าครบ หนึ่ง ปี หก เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่สามารถใช้งานได้ ส่วนด้าน พี วี อี ก็อย่างที่รู้กันว่ายังใช้งานได้ดีนะฮะสำหรับดัตราชาถึงแม้ว่า damage จะมี drop ๆไปบ้าง แต่ความ overall ของมันความรุกและความรับของมันเนี่ยก็คือสมดุลสมดุลทั้ง damage แล้วก็การรับ damage นั่นเอง เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับ เตรียมพบกับตัว fest ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า นี้ แล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะฮะ ไปละ บ๊ายบาย